ติดตั้งดูนะ
เออเตตันดูน้อง
อ่าน้ำแข็งไฟฟ้าด้วย
เอาผักใส่แล้วได้แล้วมั้งลูกน้ำมันเดือดอันนี้มิ
เทน้ำให้
อืม
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
โค้ชจะกินเบียร์
ป้ากินเบียร์ลูก
โอ้
ทำไมพ่อต้องกินเบียร์
<laughs> บำรุงสุขภาพ
โอ้ป้าเหนื่อยป้าเหนื่อย ป้าเหนื่อยนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ขออนุญาตนะลูกนะ
ตาไม่อยากให้พ่อกินเบียร์
ครับครับครับ
กินนิดหน่อยลูกกินนิดหน่อย
กินนิดหน่อยนะอย่าให้มันพุ่งนะ
ครับ เออเออไม่ให้พุ่งหรอกลูก
ให้มันพุ่งนะพ่อ
อ๋อใส่ไอ้ที่สร้างไปใส่พวงมันจะพุ่งไหมอ่ะ
เออไม่พุ่งหรอกมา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 
เดี๋ยวเอานี่ลงก่อนลูก
วางได้เลยอ่ะ
ได้ วางบนช้อนสิลูกวงวงจานสิลูกเออ
แม่ก็พูดไม่ถูก
หนูไม่หนูไม่หักก่อนนะลูก มันใหญ่ไป
แต่มันต้องเอาวิ ชูรองใช่ไหมต่อจะวางบนไม้อ่ะ
มันจะต้องเตรียมทุกอย่าง
อ่าพอพอลูกพอ
เตรียมอะไรเหรอ
เดี๋ยวพ่อทำเอง
ทิชชู่มาวางช้อน
ใช่ลูกใช่ หนูก็ดูน้องสิน้องทำนะ
นี่ใช่ไหม เออ
มันเหมือนในการ์ตูนนะ
ครับลูก
<laughs> สรุปคือทำตามการ์ตูน
ของพี่ก็ของพี่ของพี่ไม่ต้องของพี่ไม่มีส้ม แล้วของโพสอ่ะไม่มี
เบนก็ไม่มี
น้องมี
ผ่านเขากล้าขนาดเนาะ
ผ่านเขาแรงแรง
อืม มันเต็มแล้ว
น้องเทเบียร์ให้ ได้ไหม ขอเทเบียร์ให้ได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อนั่นก่อน
ให้พ่อหาที่ก่อน
พ่อหาที่วางก่อนลูก
ขอเบียร์สีอะไรเบียร์
สีเขียว
ฮะ
เบียร์สีเหลือง แต่ว่าขวดมัน ค่อยๆยกนะ
คอยเทนะลูก
ถือสองมือ